พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้วันจันทร์ครับตรงกับวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 วันนี้ผมขึ้นหัวอย่างนี้ อดีตคอมมิวนิสต์ กำลังจะขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บุญรวีเลยฟันธง ปฏิวัติชัวร์ อย่าไปเล่าใครฟังนะ ถามมารู้ได้ไง กูก็เดาเอา <laughs> คือเวลาเนี้ย เมื่อมีข่าวว่า อดีต ผู้นำคอมมิวนิสต์ที่เข้าไปในป่า ระหว่างลาวกับไทยลาวกับเขมรหรือลาวกับจีน เข้าไปอยู่ในป่า แล้วออกมาได้ดิบได้ดีทางด้านการเมือง ได้ดิบได้ดี นายใหญ่เขาก็เข็นขึ้นไป ให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นี่เป็นข่าวลือ และกำลังจะเป็นข่าวจริงในเร็วๆนี้หรือเปล่า ผู้คนสงสัยกันมาก นักข่าวไปถาม มิสเตอร์ภูมิธรรม ไปถามมิสเตอร์ภูมิธรรม หรือสหายใหญ่ nickname ก็ชื่อไอ้อ้วน ซึ่ง เคยหนีเข้าป่าจับอาวุธ มาสู้กับกองกำลังทหารและรัฐบาลไทย ในพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นคนไทยอยู่ในป่า มีการโจมตีสถาบันสำคัญของชาติอยู่เนืองๆ รายงานข่าวเรื่องนี้ว่าสหายใหญ่ ได้ดิบได้ดีในป่า ในสำนักอาสาในป่าลาวป่าเขมร เป็นสำนักสันนิบาตเยาวชน คือสยท. ได้ดิบได้ดี ในป่าได้ดิบได้ดีเพราะเป็นผู้นำในสายสังคมนิยมหรือสายคอมมิวนิสต์ จับอาวุธต่อสู้กับกองกำลังของทหารบกทหารเรือทหารอากาศ ในช่วงเวลานั้น พอตอนหลัง ป๋าเปรมพลเอกเปรมติณสูลานนท์บอกเฮ้ย เราจะมารบกันทำไมคนไทยด้วยกัน ขัดข้องหมองใจนักศึกษาประชาชนหนีเข้าป่าแล้วก็จับอาวุธสู้กับทหารไทย มันน่าจะพอแล้ว ก็เลยออกนโยบาย 66/23 ควักมือเรียกเข้ามา เป็นผู้ก่อการร้ายกลับใจ พี่น้องจำได้ไหม พอกลับเข้ามาได้ดิบได้ดี มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีหลายครั้ง มีตำแหน่งเป็นรองนายกรักษาการแทนนายกรัฐมนตรี แล้วได้ข่าวว่า กำลังจะเสวยอำนาจ ขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นแม่ทัพใหญ่ของทหารเลย แล้วอย่างนี้จะไม่ให้ทหารเขาวิพากษ์วิจารณ์เขาซุบซิบกันอย่างไร เขาพูดกันมาก เขาบอกว่าถ้าอย่างนี้ ทหารเขารับได้ไหม พี่น้องประชาชนทั้งหลายครับ ผมพูดเรื่องนี้ด้วยความเป็นห่วง เป็นห่วงเรื่องอะไรบุญรวีเป็นห่วงถึงการแตกร้าวระหว่างกองทัพ กับนักการเมืองหรือประชาชน ทหารหาญเขามีศักดิ์ศรีเขารักชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์เขารักสถาบัน เขามีความมั่นคงในสถาบัน ผมถึงบอกว่าทหารเนี่ยหรือใครก็แล้วแต่ถ้าเป็นลูกผู้ชายฆ่าได้แต่หยามไม่ได้การเอาคอมมิวนิสต์เข้ามาเป็นรัฐมนตรี ถึงแม้ว่าจะเป็นอดีต แต่ นี่มันคือจริยธรรมหรือเปล่า มันคือจริยธรรมของนักการเมืองหรือเปล่า คุณไม่เห็นหัวทหารเลย แล้วถามว่าเขาจะยอมไหม คุณบอกเอ้า ผมมาบริหารประเทศคุณจะเป็นทหารคุณก็เป็นข้าราชการที่รับเงินเดือนจากประชาชน แล้วทำไมอ่ะผมผิดอะไรนะ ผมได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฮะนั่นเป็นหนักหัวใครที่ไหนหนักหัวผมเว้ย <laughs> หนักหัวผม ผมคิดมาก พี่ภูมิธรรมผมคิดจริงๆแล้วทำไมคนอื่นมีไม่เอาอ่ะ ไม่เอามาล่ะ นะ เอาคุณเสริมศักดิ์มาก็ได้คุณสุทินก็ยังดีอยู่แต่นี่เอาคอมมิวนิสต์ที่อยู่ในป่า นะเอาคอมมิวนิสต์ที่เคยจับปืนปัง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 สู้กับทหาร แล้วใจทหารเขาคิดยังไง ใจทหารเขาคิดยังไงแต่ผมเป็นทหารผมก็บอกมึงเอาศัตรูกูมาสู้กับกูอีกแล้ว ก่อนสู้กับกูอยู่ในป่าเวลานี้มึงมาสู้กับกูในกระทรวงกลาโหมมานั่งแอ้แต้เป็นหัวหน้าทหาร 3-4 เหล่าทัพ เป็นหัวหน้ากองบัญชาการทหารสูงสุดเป็นหัวหน้าแม่ทัพบกเป็นหัวหน้าทัพอากาศเป็นหัวหน้าทัพเรือ นี่คืออะไรครับผมเป็นห่วงบ้านเมืองไม่ได้พูดให้เกิดความแตกร้าวแต่เป็นห่วง ว่านักการเมืองเนี่ยมันมีเยอะ มันมีเยอะสมัยคุณยิ่งลักษณ์เป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็มี แต่แม่ทัพนายกองเขาก็ไม่ได้สะดุ้งสะเทือนอะไรถึงจะเป็นผู้หญิงแต่คุณยิ่งลักษณ์ไม่เคยเข้าป่าจับอาวุธมาสู้กับผู้ก่อการร้าย คุณยิ่งลักษณ์นายกยิ่งลักษณ์หรือรัฐมนตรีกลาโหมยิ่งลักษณ์ไม่เคยเป็นคอมมิวนิสต์ ไม่เคยเป็นคอมมิวนิสต์มาก่อนที่จับอาวุธปืนสู้กับทหารของชาติ แต่นี่เอาศัตรูของทหารในอดีตเนี่ย มานั่งเป็นหัวหน้า เป็นผู้บังคับบัญชาของทหาร 3-4 เหล่าทัพ เขาถึงวิพากษ์วิจารณ์กันมากไง วิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมนี่มันเหมาะสมหรือไม่ มันเหมาะสมหรือเปล่า หรือต้องการจะรุกคืบเข้าไปในสภากลาโหม พี่น้องทั้งหลาย ผมให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนหน่อยท่านจะได้เข้าใจผมจะพูดสั้นๆพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม 2551 แก้ไขเพิ่มเติมเป็นกฎหมายที่จัดองค์กรและการบริหารราชการในกระทรวงกลาโหมซึ่งกำหนดให้กระทรวงกลาโหมเนี่ยมีอำนาจหน้าที่สำคัญหลายอย่างครับพี่น้องทั้งหลายเช่นอะไรบ้าง เช่นพิทักษ์รักษาเอกราชและความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรจากภัยคุกคามทั้งภายนอกและภายในราชอาณาจักร พิทักษ์รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ ป้องกันพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของชาติและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคง ตลอดจนสนับสนุนกิจการอื่นของรัฐในการพัฒนาประเทศ ป้องกันและแก้ไขปัญหาจากภัยพิบัติและช่วยเหลือประชาชนเป็นต้น ภารกิจกระทรวงกลาโหมจึงเป็นภารกิจที่มีความสำคัญในการดูแลความมั่นคงของชาติ ฉะนั้นหน่วยราชการเนี่ยมันมี3ส่วน 3 ส่วนสำนักรัฐมนตรีสำนักปลัดกระทรวงและ กองทัพไทย ทีนี้ สภากลาโหมเนี่ยนะ เอาละ สภากลาโหมเนี่ย มีรัฐมนตรีว่าการเป็นประธาน ถ้ามีรัฐมนตรีช่วยก็เป็นรองประธาน สมาชิกสภากลาโหมทั้งหมดมี19คนใน19คนนี่เป็นข้าราชการทหารของกระทรวงกลาโหม ซึ่งดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆหลายตำแหน่งเช่นปลัด รองปลัดกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงกลาโหม รองปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศอย่างนี้เป็นต้นและผู้ทรงคุณวุฒิ ทั้งหมด เนี่ย19ตำแหน่ง ซึ่งแม่ทัพนายกองมีจำนวนมากกว่านักการเมืองนักการเมืองมีแค่1รัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีช่วยแค่นั้น มันก็เกิดความอะไรล่ะ ความคิดพลุ่งพล่านในสมองตัวเองว่าถ้าทำอย่างนี้ เราจะแพ้ทหารเขา เพราะผู้นำจิตวิญญาณเขามีความคิด เขามีความแค้นเพราะเขากลับมาเนี่ย เขาจะมาแก้ไขหรือจะมาแก้แค้นผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี การกลับมาของ พี่เหลี่ยมเขา ทำให้สังคมในบ้านเรามันแตกแยกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งอนุรักษ์นิยม พี่แมวเขาไม่ยอมรับว่าเขาเป็นอนุรักษ์นิยมเขาบอกว่า เขาเป็นประชาธิปไตยใหม่หรืออะไรของเขาเนี่ย ความชัดเจนไม่มี ที่ความชัดเจนไม่มีเพราะเขามีคดี112หมิ่นประมาทพระบรมเดชานุภาพในหลวงอยู่ซึ่งเป็นคดีอยู่เวลานี้ ผู้คนทั้งประเทศที่มีความจงรักภักดีเขาก็ไม่มั่นใจ เขาไม่มั่นใจในความสุจริตใจในความจงรักภักดีของพี่เหลี่ยม โทษเขาไม่ได้ เพราะพี่ดันมีคดีนี้ แล้วเป็นคดีสำคัญ เป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมจะบอกให้ ขออนุญาต อาจารย์อัษฎางค์ยมนาค ที่ออกมาโพสต์ข้อความอันเป็นประโยชน์กับไพร่คว้าประชาชน บอกว่าในหลวง ไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจอภัยโทษให้ใครครับ แต่ผู้ที่ได้รับผิดชอบต่อคดีนี้ เป็นผู้ตัดสินอภัยโทษให้ทักษิณ ซึ่งก็มีขั้นตอนตามระเบียบราชการ อาจารย์อัษฎางค์บอกว่า ตามรัฐธรรมนูญ ไม่ว่ารัฐบาลคือนายกรัฐมนตรี รัฐสภา หรือประธานสภา จะออกกฎหมายอะไรเนี่ย หรือจะให้อภัยโทษใครเนี่ย ต้องส่งเรื่องให้ในหลวงเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธย แปลความว่าให้ในหลวงเซ็นชื่อกฎหมายนั้น จึงประกาศใช้ได้ ซึ่งรวมถึงการอภัยโทษ ถ้าถามว่าในหลวงไม่เซ็นได้ไหม คำตอบคือได้ แต่ถ้าพระองค์ไม่เซ็น ก็อาจจะถูกพูดอีกว่า พระองค์ทรงแทรกแซงการเมือง ในหลวงท่านโดนทั้งขึ้นทั้งล่องครับ อาจารย์อัษฎางค์ยมนาคบอกว่าโดนทั้งขึ้นทั้งล่องน่าเห็นใจพระองค์เป็นอย่างมากเพราะฉะนั้น ถึงรัฐธรรมนูญจะเปิดทางไว้ในหลวงมีพระราชอำนาจยับยั้ง แต่ในหลวงจะยับยั้งเฉพาะเรื่องสำคัญสุดๆจริงๆเท่านั้น เพื่อป้องกันคำว่า ในหลวงแทรกแซงหรือเกี่ยวข้องกับการเมือง อาจารย์อัษฎางค์ยมนาคบอกว่า เพราะฉะนั้นเลิกพูดกันเสียที เลิกพูดกันเสียทีว่าในหลวงให้อภัยโทษทักษิณ ตรงนี้เล่าสู่กันฟังด้วยภาษาชาวบ้านนะครับ เพราะ เพื่อให้ประชาชนเราเข้าใจง่ายๆ และจะได้เข้าใจพระองค์ท่านให้ถูกต้อง และต้องร่วมกันถวายพระกำลังใจและความเห็นใจครับ อาจารย์อัษฎางค์ยมนาค อาจารย์อัษฎางค์เป็นผู้บันทึกไว้ และเป็นผู้โพสต์ไว้ ให้พวกเราได้ตาสว่าง เพราะมีการพูดกันไปต่างๆนานา พูดกันไปต่างๆนานาครับพี่น้องทั้งหลาย นะตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวเล่าไหลหลับไหลหลุมลง คือ มีคนเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาเป็นข้าราชการบำนาญเขามีลูกชายเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็ใหญ่พอสมควรนะ คือตอนนี้ ในเหลี่ยมเนี่ยเขารู้ว่าคนในสังคมส่วนใหญ่เนี่ย พุ่งความสนใจไปที่การจัดคณะรัฐมนตรี ในตอนนี้นะ จ้องกันแบบไม่กระพริบตา จ้องกันแบบไม่กระพริบตา สื่อของพวกเขาเนี่ยเขามีสื่อสารมวลชนของเขานะ ไม่ว่าจะเป็นทีวีไม่ว่าจะเป็นสื่อ online ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์อะไรก็แล้วแต่โอ้โหตีข่าวกระแสให้สับสน ผู้คนก็เกาะติด แต่ขอให้พ่อบอกต่อๆไปนะครับ ว่าเวลานี้ ในระบบราชการงานกระทรวงและองค์กรต่างๆทักษิณเตรียมแล้ว เตรียมวางคนของเขา เข้าไปรับตำแหน่งแทนหมด ทั้งแถว1แถว2แถว3ถ้ามีช่องว่างตรงไหนยัดเข้าไปหมดเลย ไปจองเก้าอี้ ถ้าไม่มีช่องว่างก็เตรียมย้ายไอ้นี่มึงไปกูจะเอาคนกูเข้ามา เขาลือกันอย่างนี้ เขาลือกันอย่างนี้ เช่น ผู้ว่าแบงค์ชาติ เวลานี้คลั่นเนื้อคลั่นตัวแล้วครับ เพราะ ไม่ถูกใจนายกผู้หญิงคนนี้ หรือผู้อำนวยการกรมอุทยาน คลั่นเนื้อคลั่นตัวแล้ว อธิบดีกรม สรรพากรที่ปีข่าวอยู่ เขาก็จะเอาคนของเขามันเกี่ยวเนื่องกับภาษีต่างๆมานานา พี่น้องทั้งหลายครับ My God พระสยามเทวาธิราช ผมถึงบอกว่าตื่นเถิดชาวไทย จ้องไว้เราไม่ได้คิดว่า เขาจะเป็นคนเลวขนาดนี้นะ แต่เราก็ต้องไม่ประมาทว่า เราก็ต้องเข้าไปดูรายละเอียด ว่าความยุติธรรมความเป็นธรรมในการโยกย้ายข้าราชการมันอยู่ตรงไหน และการล้วงลูกเข้าไปในกระทรวงทบวงกรมต่างๆหรือการล้วงลูกเข้าไปในกองทัพต่างๆมันมีไหม ถ้ามีอตรนะครับ ผมบอกว่าผมไม่มั่นใจใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ แต่ผมไม่อยากให้มันเกิดการยึดอำนาจหรือการปฏิวัติ มันเสียเวลาประเทศไงอย่างที่เราพูดกันตรงๆ ทหารเขาก็ไม่อยากจะทำ ปฏิวัติแล้วเอาหันไปกลับไปของเก่าเอาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไม่รู้เอาใครมาทหารเป็นนายกมันก็ไม่ใช่จะดีนักหนาหรอกทั่วโลกเขาก็จ้องมองอยู่ แล้วมันก็ถอยหลังลงไปถอยหลังลงไปนี่เราถอยหลังมา 20-30 ปีแล้ว ถ้าเราไม่ถอยหลังก็เอาไอ้ตระกูลชินวัตรมาตลอด เป็นมาแล้วครั้งสองครั้งรัฐมนตรีติดคุกมา10 กว่าคนนะครับ เพราะอะไรนะบริหารดีกันชิบหายไวป่วงนะ รักชาติกันจนน้ำลายไหล และยิ่งวันนี้นี่รักชาติกันจนน้ำลายไหลครับ รักชาติกันจนน้ำลายไหลอยากรับใช้ประชาชนเว้ยเฮ้ย อยากรับใช้ประชาชน แต่ผมจะบอกให้ตอนนี้กรรมเก่ากำลังไล่ล่า กำลังไล่ล่าครับ มันมีด่านจริยธรรม ไม่ว่าจะเป็นดร.เฉลิมชัยหรือว่าคุณเดชอิศ ซอจะหลุดเก้าอี้ ถ้าเข้าไปร่วมกับเพื่อไทย และอีกขั้วหนึ่งก็ขั้วพลังประชารัฐ นะขั้วพลังประชารัฐ คือมันมีกับดักจริยธรรมครับ ที่ผู้ เป็นนักร้องเขาเตรียมไว้หมดแล้วขบวนการร้องแต่เขารอให้จัดรัฐมนตรีให้เสร็จครม.ให้เสร็จ แล้วประกาศครม.ทูลเกล้าให้เรียบร้อยทูลเกล้าเสร็จแล้วเอาคณะรัฐมนตรีทั้งหมด35คนเนี่ยเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณต่อในหลวงเสร็จแล้ว อาจจะประมาณไม่เกินปลายเดือนหน้ากันยา ก็แถลงนโยบายต่อรัฐสภา หลังจากนั้น บรรดานักร้องเขาจะจัด วงดนตรีวงใหญ่ครับ เป็นการเฉลิมฉลอง เป็นการเฉลิมฉลอง ให้กับ นะสมเด็จทักษิณ นะณพนมเปญ นี่เขาผมไม่ได้ล้อเล่นนะเฮ้ย เขาได้เครื่องราชจาก เขมรมาจริงๆตอนที่เป็น อะไรเป็นประธานที่ปรึกษาเศรษฐกิจนายกฮุนเซนนะสมเด็จฮุนเซน นะเขาก็ให้สมเด็จทักษิณ พลเอกชวลิตก็ได้เครื่องราชเป็นสมเด็จชวลิตยงใจยุทธ ก็ให้หลายคนนะมีผมนะไม่ได้ ผมไม่ได้ ผมยังไม่ได้ถามว่าอยากได้ไหมอยากเหมือนกันเว้ย ต่อไปคนจะเรียกสมเด็จบุญรวี <laughs> โอ้ยแม่งขำไตโหงเว้ยกู เอา เรามาดูครม.อิงหนึ่งครับ มันไม่ง่ายเหมือนครม.เศรษฐา แต่พี่น้องทั้งหลายเนี่ย เขาก็เฝ้าตาดู คุณอิงออกไปดูแลน้ำท่วมไปแค่จังหวัดน่านทำไมไม่ไปอื่นมั้งอะมีเชียงรายมีแพร่ไปให้ผู้ทั่วหมด จริงอยู่ยังไม่ได้เป็นนายกเต็มภาคเต็มสูบแต่เอาเหอะ นายกรักษาการคุณภูมิธรรมก็ลงไปบ้าง คือเขาเดือดร้อนมากๆพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมเวลานี้ไม่มีจะกินไม่มีข้าวสาร กรอกหม้อไม่มีเครื่องกระป๋องไม่มีที่อยู่อาศัยนอนข้างถนนนอนกลางถนน พี่น้องทั้งหลายเชื่อไหม ผมพูดเลยขนลุกนะ หน่วยงานแรกที่ไปก็คือไหน หน่วยงานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือโรงครัวพระราชทานไปก่อนเลย น้ำท่วมเช้าวันนี้ไม่เกิน2 ชั่วโมง โรงครัวพระราชทานถึง หมู่หมอทั้งหลายถึงนางพยาบาลถึงหน่วยรักษาพยาบาลถึง นี่คือทหารในพระราชวังทหารรักษาพระองค์ในความจำเป็นไม่ต้องฟังรัฐบาลเพราะเป็นงานในพระราชวัง ข้าราชการในพระบรมมหาราชวังเนี่ยเป็นข้าราชการที่กินเงินเดือนจากในหลวง ในหลวงไม่ได้เอาเงินรัฐบาลเลยนะจะบอกให้ นะเป็นเงินที่พระองค์จ่ายเองในหลวงพระราชินีพระบรมวงศานุวงศ์รัฐบาลเคยให้ เคยจัดงบประมาณให้ท่านบอกไม่เอา ไม่เอา เพราะท่านเห็นใจ ประชาชน มันเป็นหนี้สินมากมายท่านพระองค์ท่านก็รู้นะ งบประมาณติดลบไม่รู้กี่สิบล้าน เป็นล้านนะเป็นล้านล้านเกือบล้านล้านทุกปีทุกปีทุกปีเป็น10 ปีมานี่แล้ว ผมถึงบอกว่า มันเป็นอันตรายของประเทศในเรื่องของเศรษฐกิจ เอาใจช่วยไม่ใช่ไหมเอาใจช่วยนะนายกอิง ที่บอกว่าจะแจกเงินพี่น้องประชาชนคนละหมื่นไม่5,000ไม่เอาเอา10,000เลย แจกไปเงินสด โอนเข้าในแอป อะไรก็ได้แอปเป๋าตังหรือว่า ในแอปอะไรที่สมัยพลเอกประยุทธ์ทำไว้ ให้มันเกิดการหมุนเวียนแล้วรีบโอน วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วว่า26 1 กันยารีบโอนไปเลย รีบโอนไปเลย ผมจะชื่นชมท่านผมสงสารพี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อนกันมากเวลานี้ หลายจังหวัดน้ำท่วมหลายจังหวัดไม่ท่วมแต่ไม่มีเงินใช้ขายของไม่ได้สินค้าขายไม่ได้เดือดร้อน ถูก สินค้าจากจีนมาบุก สินค้าจากจีนมาบุก เขาเรียกว่าไอ้จีนเทาเนี่ยโดยเฉพาะเข้ามารุกการขนส่งคือโลจิสติก เข้ามารุกโลจิสติก เข้ามารุกโลจิสติก รถบรรทุกเนี่ยเป็นหมื่นคันพี่น้องวิ่งทั่วประเทศ 30% ของทุนจีนเขาบอกว่าบุญรวีรู้ไหม ไอ้นี่แหละคือการฟอกเงิน ของธุรกิจสีเทา เป็นการฟอกเงินของธุรกิจสีเทาซึ่งเวลานี้ธุรกิจจีนสีเทามันระบาดหนักในประเทศไทย รัฐบาลเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ครับ และไม่รู้จะเอายังไงเหมือนกัน โดยเฉพาะที่ผิดกฎหมายมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าแสน คนไทยถูกหลอกไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์และขายต่อเป็นทอดๆขายคนไทยเหมือนกับขายทาสสมัยก่อน ส่วนไอ้ที่ตัวธุรกิจไม่ผิดกฎหมายแต่ใช้คนไทยเป็นนอมินีสารพัดธุรกิจ ที่หนักที่สุดคือการขนส่งคือโลจิสติก ครบวงจรเลยครับ ตั้งแต่รถบรรทุก ทัวร์ศูนย์เหรียญจนถึงบริษัทส่งออกจีน มีรถบรรทุกสัญชาติจีนวิ่งพล่านไปทั้งประเทศไทยส่งสินค้าเป็นหมื่นๆคัน เป็นหมื่นๆคัน ตั้งแต่ปีนี้เรื่อยไป ปีหน้าจะหนักกว่านี้ ในขณะที่โรงงานผลิตสินค้าปลอม มันไปตั้งฐานผลิตในชนบทของประเทศไทย ต่างจังหวัดจังหวัดเล็กๆไปตั้งนู่นสินค้าปลอมนะ แล้วก็ส่งขาย online พี่น้องประชาชนชอบ online เอ้าส่งขาย เสร็จแล้วแกะมาทำไมได้แกะเอ้าตายแล้วกูสั่งไอ้นี่กลายเป็นไอ้นั่น นะที่บ้านผมสั่งสินค้าบอกว่าเฮ้ยสั่งไอ้เครื่องเป่าผม กลายเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์พับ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 ให้มันหนักๆแกะมาตกใจ บางทีมาไร้สาระเราก็ไม่อยากจะพูดหรอกครับ ก็เจอกันแทบทุกคน มันขาย online แล้วก็ขนเงินส่งกลับเมืองจีน นะเงินลงทุนพวกนี้เป็น 30% ของธุรกิจจากธุรกิจสีเทาที่เอามาฟอกเงินในประเทศไทย ไอ้ธุรกิจจีนสีเทาเนี่ย มันเป็นหนึ่ง ในปัญหาที่บั่นทอนทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยขยายตัวกว้างออกไปกว้างออกไปไม่ว่าจะเป็นย่านห้วยขวางรัชดาภิเษกเยาวราชสัมพันธวงศ์ที่จีนสีเทาเข้ามายึดพื้นที่ทำธุรกิจอย่างเปิดเผยนี่ไม่รวมกระจายไปต่างจังหวัดอีกหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานเยอะที่สุด เยอะที่สุด ส่วนว่าจะเป็นธุรกิจไหนบ้างส่งผลกระทบยังไง พี่น้องทั้งหลายครับ เราเฝ้าดูกันถ้ารัฐบาลไม่ทำเรื่องนี้ให้กระจ่าง สูญสิ้นตระกูลไทย จีนน่ากลัวกับเมียนมาน่ากลัวกว่าเมียนมาผมจะบอกให้ เมื่อวานนี่ผมไปมหาชัยก็ได้คุยกับ คนไทยที่เขาค้าขายสินค้าประมง ที่เขาอยู่อีกตลาดหนึ่ง ไม่ใช่ตลาดมหาชัยมันฝั่งตรงข้ามอ่ะ ก็ปรากฏก็เล่าให้ฟังบอกว่าเฮ้ยพม่ามันเขาบอกพี่ จีนน่ะมันร้ายกว่าเยอะนะพม่ายังไม่เท่าไหร่ นะพม่ามันยังรักสถาบัน แต่เอาเขาก็เข้ามาเยอะเขาขยันเขาอะไรก็เราก็ฟังไว้ก็เข้าไปคุยไปหาข่าวเข้าไปดูก็หลายคนก็บอกแย่ค้าขายไม่ดีเจอหน้าผมก็ทักทายกัน ก็ข่าวทะลุไมค์เวลานี้ก็ดังกับทะลุเมฆ ที่พี่น้องทั้งหลายเข้ามาฟังกันอ่ะ ก็ต้องทำหน้าที่ของผม เพื่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนนั่นก็คือเบต้าวัน เบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ขนมปังที่เขาเรียกเบต้ากลูแคน สะอาดปลอดภัยและชนิดเข้มข้นจากสหรัฐอเมริกาสั่งมาแล้วบรรจุเป็นแคปซูลในนี้ ได้รับอนุญาตจากอย.นะให้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นะตามกฎหมาย ถูกต้อง ตามระเบียบ ของคณะกรรมการเลือกตั้งของคณะกรรมการอาหารและยา ปีนี้เป็นปีที่10ครับที่ผมฉลองครบรอบ10ปี ฉลองครบรอบ10 ปีที่บริการค้าขายกันอยู่ในประเทศไทยก็กำลังดำเนินการส่งออกไปประเทศข้างเคียง ก็ต้องขยันนะครับฤดูนี้ไม่ขยันก็อดตายไม่มีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อก็พยายามทำไปด้วยธุรกิจ ที่ขาวสะอาดแค่นี้พอแล้วไม่ต้องไปอะไรมากนะ แล้วมันมีประโยชน์ไงที่มันอยู่ได้10 ปีเนี่ยเพราะประโยชน์ของมันประโยชน์อะไรบุรวีหนึ่งมันสร้างภูมิต้านทานในร่างกาย เมื่อภูมิต้านทานเราดีจะไปกลัวทำไมโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมแต่เราก็ต้องระวังไว้ ที่สำคัญคือผลิตภัณฑ์อื่นไม่มี นั่นก็คือมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตหรือ killer cell killer cell คือเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดเช่นเชื้อราไวรัสปรสิตเชื้อมะเร็งมันเข้าปราดเข้าไปเกาะทำให้ฝ่อหมดนี่คืองานทางวิชาการ แต่ถ้าผมจะโฆษณาก็ต้องยึดถือคำอนุญาตจากอย. อย.อนุญาตว่า เบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินและคิวเทนแค่นี้เองแค่นี้ก็รู้แล้วครับ แต่ถ้าเราจะโฆษณาก็ต้องทำอย่างนี้ แต่เราจะเผยแพร่งานวิชาการก็ต้องนี่ อ้างตำราทางวิชาการ เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบนี่คนระดับปลัดกระทรวงนะ ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินพูดออกมาอย่างนี้ ไม่ธรรมดาแล้วครับ ท่านเอาผลการวิจัยของมหาลัยหลายแห่งเช่นมหาลัยฮาร์วาร์ดในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นมหาลัยชั้นนำของโลกเนี่ย นะเป็นผลงานวิจัยตั้งเกือบ30 ปีมาแล้วเอามาใส่ในตำราเล่มนี้ ผมก็ไปซื้อตำราพวกนี้มาอ่านจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย ก็ ถือว่าเป็นประโยชน์กับสุขภาพของพี่น้องประชาชนตอนนี้ซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด ขวดนึงมี60แคปซูลครับซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด นะก็ ขั้นตอนต่างๆก็โทรศัพท์เข้าไปได้หมายเลขโทรศัพท์หน้าจอผมทั้ง2หมายเลขนะจดไว้จดไม่ทันก็ กลับไปดูอีกเพราะ โชว์ไว้ตลอดที่บุญรวีมานั่งพูดที่นี่ เบต้าวัน เพื่อสุขภาพของพี่น้องประชาชน